อาหารใจยามเช้าวันนี้มาเจอกันเช่นเดิม วันนี้เรามาพูดถึงวัฏจักรชีวิต หรือวัฏฏะสงสารนะที่เคยได้ยินกันนะนะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องนี้กัน ชีวิตคนเราเกิดมาก็มีความทุกข์กันหลากหลายนะ นะสังเกตจากตัวเราเองได้นะ ทุกข์เพราะสังขารหรือทุกข์เพราะตัวเราเอง เรามีความแก่กันทุกวันก็มีความทุกข์นะไม่มีใครชอบในความแก่ของตัวเราเอง เรามีความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือพิการก็มีความทุกข์ทรมาน หรือใครที่ใกล้ตายก็จะมีความทุกข์ใจนะรวมไปถึงญาติญาตินะถ้าญาติคนนั้นคนนี้ เขาตายหรืออาการใกล้ตายนะ ก็จะมีความกังวลใจกัน คนที่มีครอบครัว ก็มีความทุกข์นะ มีความทุกข์เพราะรักกันบ้างร้างกันบ้าง หรือมีห่วงมีหวงมีหึงมีทะเลาะกัน นานไปความสุขก็น้อยลง คนรวยนะคนรวยที่เขามีเงินมากมีสมบัติมากเขาก็มีความทุกข์ ทุกข์เพราะต้องดูแลสมบัติว่าคนจะมาโกงบ้างมาขโมยบ้าง นะคนจนก็มีความทุกข์นะ ทุกข์เพราะไม่มีเงินจะใช้ทุกข์เพราะไม่มีกิน นะก็ยังรวมไปถึงคนที่ทุกข์เพราะหน้าที่การงานบ้างอาชีพบ้าง ทุกข์ที่เกี่ยวกับสังคมบ้าง พวกเราเกิดมาล้วนเจอความทุกข์นะ กันอยู่มากมายหลายอย่าง ก็เรียกว่ามีความทุกข์กันทุกคนนะ ความทุกข์เกิดจากอะไร ก็บอกไว้เลยว่าความทุกข์ก็เกิดมาจากกิเลส นะมีกิเลสอยู่สามอย่างนะที่เป็นต้นตอหรือเป็นสาเหตุของความทุกข์ หนึ่งโลภะความโลภก็ความอยากมีอยากได้ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้คนมีความทุกข์กันสองโทสะความโกรธ ความโกรธหงุดหงิดอาฆาตพยาบาทใครก็จะมีความทุกข์นะ สามโมหะความหลง หลงผิดนะหลงติดยาหลงทำความชั่วต่างๆก็ทำให้เกิดความทุกข์ กิเลสทั้งสามอย่างนี้ถือว่าเป็นตัวยั่วนะยั่วยุทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดตัณหา ตัณหาก็คือความอยาก อยากทำนะอยากทำชั่วทางกายบ้างทางวาจาบ้างทางใจบ้าง เมื่อทำแล้วก็เกิดผลนะ นะผลที่เราได้กระทำหรือผลของกรรม ก็ทำให้เราต้อง มาเวียนว่ายตายเกิดเป็นวัฏจักรนะวนอยู่กับกองทุกข์อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เกิดชาติไหนหรือจะเกิดเป็นอะไรก็ทุกข์ไปเสียทุกชาติ หากเราจะเปรียบความทุกข์เป็นเหมือนกับบ่อน้ำนะ สัตว์โลกก็ตกลงไป ในบ่อของความทุกข์ ก็วนเวียนนะอยู่ในบ่อน้ำนะหาทางขึ้นไม่ได้ ก็เป็นวัฏฏะหรือว่าเป็นวัฏจักร ท่านกล่าววัฏฏะไว้สามอย่าง ก็คือกิเลส กรรม วิบาก กิเลสก็หมายถึงตัวยั่วยุเนี่ยที่ทำให้ เราอยากทำการกระทำเพราะกิเลสมันยั่วยุนั่นเขาเรียกว่ากรรม เมื่อทำแล้วก็จะมีวิบาก ก็คือผลของกรรม ผลกรรมนั้นก็ส่งให้ไปเกิด จะไปเกิดเป็นคนหรือจะไปเกิดเป็นสัตว์ ก็ต้องเจอกับความทุกข์ทั้งนั้น ก็แตกต่างกันไป คนก็อาจจะมีความทุกข์น้อยกว่าสัตว์ สัตว์ก็มีความทุกข์มากกว่าคน สรุปแล้วก็มีความทุกข์ทั้งนั้น เมื่อเกิดมาแล้วก็มาเจอกิเลสอีกนะ มายั่วยุเราอีก จนทำให้เราต้องทำกรรมชั่วอีก ทำกรรมชั่วก็ได้ผลของความชั่วคือวิบาก แล้วก็วนเวียนนะ วนเวียนเป็นทุกข์อย่างนี้ไปทุกชาติทุกชาติ พระพุทธเจ้าเคยตรัสตรงนี้ไว้ว่า ทุกขาชาติปุณปุนัง ความเกิดเป็นทุกข์ร่ำไป เกิดเมื่อไรหรือเกิดอยากจะอะไรก็ตามนะ ก็จะมีผลเป็นความทุกข์ตามมาเสมอ ใครที่ ใครที่หนีวงเวียนนี้ได้ หรือว่าหาทางออกหาทางดับทุกข์ได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐมาก เรียกกันว่าเข้าถึงนิพพาน ก็คือความดับกิเลส ซึ่งเป็นต้นเหตุของความเกิด เรื่องอย่างนี้เราต้องมองให้ลึกนะ มองให้ลึกซึ้งนะ แล้วก็ค่อยๆพิจารณาอย่างละเอียด แล้วเราจะเห็นความจริงนะ หากเรามองเผินๆนะ มันก็จะไม่เห็นความจริงหรอก แล้วก็ไม่ได้สนใจเกี่ยวกับวัฏจักรของชีวิต หรือว่าเวียนว่ายตายเกิด วนเวียนอยู่กับกองทุกข์ ก็เป็นเหตุทำให้เกิดความประมาท ไม่ขวนขวายที่จะทำความดี เพื่อหาทางหลุดพ้นจากความทุกข์ ลองพิจารณาบทเรียนที่ตัวเราเองเจอในขณะนี้นะ ว่าเราอยู่บนกองทุกข์จริงหรือไม่ เช่นเราทุกข์เพราะสังขาร เราเกิดมาแล้วเนี่ย เรามีความทุกข์กับความแก่ความเจ็บป่วย หรือเรามีความทุกข์เกี่ยวกับความรักในครอบครัว ทะเลาะกันบ้างเลิกกันบ้าง ตายจากกันไปบ้าง หรือว่ามีความทุกข์เกี่ยวกับสมบัติ หรือข้าวของหรือเงินทองต่างๆกันไหม หวงแหนกันบ้าง แย่งชิงกันบ้าง หรือทะเลาะกันเพราะเรื่องเหล่านี้กันบ้าง หรือความทุกข์อื่นๆนะ ที่มันเป็นความทุกข์แล้วก็เกิดขึ้น กับตัวของเรา ลองพิจารณาดูว่ามีกันไหม ก็ตอบได้เลยว่ามีอย่างแน่นอน เมื่อเรารู้ว่าความทุกข์ทั้งหมดนั้นเกิดจากกิเลสสามอย่างดังที่ได้กล่าวไปแล้ว หรือว่าจากตัณหาที่มันอยู่ในกิเลสสามอย่างนั้น เราก็ต้องพยายามดับที่ต้นเหตุให้ได้ ก็คือการดับกิเลส แล้วก็ถ้าเราดับกิเลสได้มันก็เกิดเป็นความสุขอย่างแน่นอน ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่าวิสุทธิสัพพกิเลเสหิ โหติทุกเขหิ นิพพุติ แปลเป็นภาษาไทยว่าความหมดจดจากกิเลสทั้งปวง เป็นทางดับทุกข์ทั้งหลาย นั่นก็หมายถึงว่าหากเราปฏิบัติธรรมแล้วก็ทำให้กิเลสมันหมด ทุกข์ก็หมดไปด้วย แต่หากทำไม่ได้ถึงขนาดนั้น ถ้าทำให้กิเลสลด ทุกข์ก็ลดไปด้วย การที่ทุกข์หมดเขาเรียกว่าดับทุกข์ ดับทุกข์ก็คือนิพพาน ก็คือความสุขอย่างแท้จริง ดังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ว่า นิพพานังปรมังสุขขัง แปลว่าการดับทุกข์หรือนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง